เป็นไงอาจารย์
สุดยอดครับ เพิ่งจะแตกภายในอีก3 นาที
งั้นก็ไม่ต้องจุดพลุ
โอ้ คือบ่ เอาไหมเอาไหมอัลโหลอัลโหล1 2 3ครับผมนะครับสวัสดีครับผ่านพึ่งพงทสารประแดกนะครับผ่านชลาหน้าตาสุดยอดหน้าตาดีพี่น้องเลย
ครับ ฮะ เหลี่ยมนี้ ฟังทางเนี่ย
นะครับ ติดตามช่องทางใดก็ขอบคุณด้วยครับเด้อทุกๆการติดตามนะครับ
เหลี่ยมไป นั่นแหละเหลี่ยมหน้าพี่แหละ
ทาง เฟซบุ๊กก็ผ่านพึ่งพงทสารประแดกนะครับกลิ่นเกสรป่าอยากกดไลค์กดแชร์ก็ทาง YouTube นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับไปกด follow ที่ทาซานประแดกแฟนเพจหลายมือหลายเว้นพี่น้องไม่ได้มีคลิปลงเลยนะครับเนาะ เมื่อนั้นออกไปว่าจะไปหาคลิปจับอึงนะครับก็ไปพ่ออันดนตรีกลางสายน้ำนะครับอยู่ข้างหนองอึงนะครับสุดท้ายบ่ได้อึงจักโตนะครับก็มัวแต่ไปเบิ่งอันน้องๆอันจังไดล่ะลำวงย้อนยุคนะครับถึงโต๊ะถึง
แต่ผมไหม
นี่นะครับเขาก็เริ่มลงมือตีทอยแล้วครับ
แม่งฟังไม่รู้เรื่องเลยเนาะอันมัน
โอ้พูดไม่เพราะเลยโอ้พูดเพราะๆสิครับ
ถึงกันนะ ออกได้มั้งเนี่ย
ลึกเกิน
ออกสื่ออยู่นะครับมันมีเยาวชนดูด้วยนะครับ
ไม่ได้ถอดเนาะ
นี่โคลอยคนตีแบบ
อ่ะนะครับเดี๋ยวพี่เขาจะตีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พันเต้ยนะครับหรือว่าบังเต้ยหมดทุนนะครับหาทุนไปขายมุงด้วยครับ
ไม่เหลือครับ นี่แหละ
ไอ้
ระวังไม้ร่วงใส่หัวนาย นั่นแหละไม้มันตาย
เอ้ยฟันมึงระวังนะเว้ยด้ามไม่ดี <laughs> รุดใส่นากันนี่ <laughs> นี่ครับอ๋อ พันเต้ยบอกไม่ไหวครับน่าจะวางไข่นะเมื่อคืนเนี่ยนะครับฝนตกนะครับแม่เข้าบ้านไปล่องเลย
เหนื่อยครับ
แหวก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  แหวกแหวกแหวกนี่ นะครับเนาะใช่ไหมเห็นฟ้าเห็นฝนหน่อยไม่ได้เลยนะ
เอาขึ้นไปอีก
ล่อง
ขึ้นไปอีกมือนั่นนะยืดไปอีกให้สุดเลย
เอาแล้วแต่ลูกพี่ถนัดแบบไหนก็ตีแบบนั้น
อีกสุดเลยเอาสุดๆขย่งอีกทีนึง ขย่งด้วย
โอ้ยไม่ต้องแย่งดอกมึงถนัดแบบไหนก็เอาแบบนั้นโอ้ยหนัวมันสิบ่ได้งานได้การเด็กทุกมื้อนี่
เย่งด้วย
น่าจะเกียงด้วย
เป็นไงดีไหม
โอ้ยนอมือหนึ่งกูตีทอยคดไปคดมา
นี่
เอาลูกขวัญมาตีเนาะโอ้เอ้ยไม่แน่นได้ก๊อบแล้วนะ
งั้น
<laughs>
เดี๋ยวผมเตียง
โอ้
หักเต็มแล้วหักเต็ม
ตีทอยก็ตีเป๊ะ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 พี่น้องเสียงควายก็ลั่นดังเป้งเป้งเสียงขวัญน้อยนะครับลูกขวัญลูกขวัญรู้จักลูกขวัญบ่ครับ ขวัญดีๆขวัญใหญ่ๆตีปักปักก็บอกมา
อะไร อีก
อย่าบอกถอยกระเด็นใส่หนานะ <laughs> ว้า
เก็บเอาความในใจไว้เป็นความหลังต่อไป
กำลังมัดครับกำลังมัดพี่น้อง
ก็ต่ออย่างนี้เลยอาจารย์
เอ้า
อะไร
สุดท้ายทิ้งเชือกผิดอัน
ยังไงเนาะสิ่งเชือกพิษอัน
แล้วเชือกนั้นถึงไหมนาย
ไม่ผมโยนทิ้งลงไปผมนึกว่าตัวเชือก
ไม่หมดเลยไหม
ฮะ
โยนหมดเลยไหม
เออ อยู่ข้างล่างนู่น
เอาไงที่นี่
ตัดเองแล้ว
เอาตัดได้ก็ตัด ตัดได้ไหม
ต้องได้เลยพี่
ไม่ได้จะลงไปเอาเชือกให้โอ้ ห่วย
นี่นะครับผึ้งเขาเราเท่ไม่ได้ขึ้นหรอกครับเขาเอาลงมาส่งให้นะครับพันเต้ยบอกสุดยอดเลยใช่ไหมน้ำมาใกล้ๆกล้องหน่อย โอ้โหสุดยอดเลยน้ำ
<laughs>
เท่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 สุดยอดเลย ลัง
ลังลายลายแกเนี่ย
นี่ ลังลายลายนะครับเนาะ
ตอดมันตอด
คนล่ะคนหล่อๆ
คนหล่อ
คนรอ
ลังลายลายคนหล่อๆ
ต้องมาทั้งที่
ครับ อันลูกพี่ขวัญส่งให้พี่เต้ยแล้วพี่เต้ยขึ้นไป
เอาขวานให้ผมก่อนครับผมจะถอดทอยครับเนี่ย
เดี๋ยวพี่เต้ยขึ้นไปถอดถอย
เดี๋ยวผมลงไปเอาให้เอาถือไว้
นะครับ เดี๋ยว อันขวัญนั่นหานมหาน้ำให้มันกินเด้อป้อนเข่ามันเด้อมันจะได้ใหญ่กว่านี้นะ เอาดึงขึ้นไป มันน้อยโพดมันตีดังแป๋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 งโว้ยเนาะ แป๋ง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 ขวัญ
ของดีเนี่ย
ของดีเนี่ย เดี๋ยวพันเต้ยขึ้นไปถอดถอยครับพี่น้อง
แป๋งแป๋งแป๋งเหนื่อยแล้วล่ะ
ไฟลุกแล้วครับลูกเพี้ยข้างหลังมันจะไหม้เสือ อ่ะครับขอโทษขอโพยขออภัยด้วยครับเด้อ นี่ครับ เก็บออกจากหนาเอามาวางไว้กันหน้าแข้ง เฮ้ยก็บอกแล้ว นะครับ
เบื้องหน้า
บอกแล้วบอกแล้วอย่าเก่งอย่าเก่งเก่งแล้วมันเป็นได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 มึงใกล้ๆดิโอ้
เบื้อง ดัง
บาดแผลที่ปากไว้ป่ะ
เมียนครับ
เออ
ปวดเปิด เบื้องเพียง20 กว่าตัวกว่าตัวอยู่นะ
เนาะมันธรรมดานะครับ นักรบย่อมมีบาดแผล
โอ้
แต่โดนมากๆมันก็บ่ไหวคือกันเด้พี่น้องมันต้องลงก่อนนะครับอ่ะ ครับผม จากอัน งานผึ่งยำเว้นก็มาต่องานอึงครับพี่น้องเอ้ยนะครับ รุ่นว่าที่ได้กบไปครัว จักจานน้อยๆบ่ ฝนก็เริ่มลิ้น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 นะครับพานเต้ยบอกว่าออกแน่ใครไม่มาถือว่าพลาด ใช่ไหมพานเต้ย ใครไม่มาถือว่าพลาดเนาะ นอนพาดขาอยู่บ้านสบายใจ <laughs> อ่ะครับพี่น้องเดี๋ยวคอยเบิ่งที่มีผลงานไปฝากบ่
คุณจะดูอะไรครับ คุณจะดูอะไรครับ นี่
นี่เขาเรียกอะไร
ฮะ
เขาเรียกอะไร
อึ่งครับ
อึ่งอึ่งเนาะ
อึ่งแม่ไข่
อึ่งแม่ไข่เนาะแม่
เป็นไงครับ
20 บาทขายไหม
ฮะ
ขายไหม20 บาท
20 บาทไม่ขายผมขาย50 บาท
ไหนไหนดูอึ่งในถุงนี่
เอาทุกอย่างครับอึ่งเอิกเขียดเกิด
เรียกว่าล่อทุกอย่างเนาะ
ครับ ดูครับ
โอ้ไม่ธรรมดาเนาะ
ธรรมดาครับ
ไอโลเท่าไหร่200
แต่ไม่มีอึ่งไข่ครับดูแล้วมีแต่อึ่งผึ่ง
ไอตอนแรกนี่ไอเขียดนี่ว่าจะจับไปใส่เบ็ดใช่ไหม
ทอดนี่แหละครับ
เออนะครับโอเคโอเคครับผม นี่เอาครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ยังว่าเนาะครับเนาะยังเว้นก็หาผึ้งเปิดไฟให้คอยแน่ไปยัง
เอาเนี่ย
นะครับกลางวันก็ไปขึ้นผึ้งนะครับฝนตกเย็นๆก็ออกมาหากบหาอึ่งก็พอได้ต้มได้แกงพี่น้องฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจนะครับเด้อมื้อนี้เด้อนะครับเมียแล้วล่ะครับเอาไว้เฮ็ดแนวเนี่ยปีหน้าจะได้จับใหม่ โอ้ยบ่แม่นดอกครับมัน เร็วมันเพิดนะครับฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลัง <laughs> น้ำหนึ่งองค์นะครับกินทั้งหมู่บ้าน บอกแล้วบอกว่าอย่าวางไข่ เอ้ยเห็นฟ้าเห็นฝน
ถอดด้วยอะไรกัน ถอดด้วยอะไรกัน
3 มือครับ3 มือเท่านั้นนะครับถ้าอยากได้เต็ม เอ้าคือไม่ขึ้นไปต่อลูกเพี่
ก็บอกว่ามันจะตัดเองเนาะพอไม่พอ
เหรอ โอเคโอ้โหสุดยอดเลยน้ำ เท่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 สุดยอดเลย ลัง
ลังลายลายแกเนี่ย
ลังลายลาย
ตอดมันตอด
คนล่ะ